สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอนะคะ พบกันอีกครั้งนะคะกับช่อง Tarot Card for Awakening ช่องที่จะนำพาทุกคนได้พบคำตอบ ในใจตัวเองนะคะ วันนี้แม่หมอก็จะมาในหัวข้อคลิป ข้อความจากเทวดาประจำตัว ของคุณนะคะ มาดูกันว่า ท่านอยากจะส่งสารอะไรหรือมีข้อความอะไรมาบอกกับทุกๆท่าน ตอนนี้ขอดูพลังงานและ energy ของคุณกันก่อนนะคะ มาดูกันก่อน ว่าตอนนี้ พลังงานของคุณเป็นเช่นใด ขออนุญาตครูรุครูบาอาจารย์ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ปกปักรักษาทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอนะคะ คลิปเป็นคลิป random นะคะ พลังงานตรง พลังงานใช่ แล้วเอาพลังงานแต่สิ่งดีๆกลับไปกันนะคะ มาดูกันนะคะ ตอนนี้ตัวตนของทุกๆท่าน เป็นช่วง เวลาของการเกิดใหม่หรือเปล่า New Life ชีวิตใหม่ ชีวิตสดใส ชีวิตร่าเริง คนที่ผ่าน การรู้แจ้งเห็นจริงกับช่วงเวลาในชีวิตไปแล้ว การได้เรียนรู้ ประสบการณ์สิ่งที่ผ่านมา และกำลังเริ่มต้นในการ ใช้ชีวิต ทุกๆอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงเสมอนะคะ เพียงให้คุณมั่นคงกับสิ่งที่ตัวเองทำ สิ่งที่ตัวเองเป็น สิ่งที่ตัวเองกำลังศึกษาเรียนรู้หรือประสบการณ์ ใดๆก็ตาม ให้ประคับประคองสิ่งที่ เป็นหลักทำให้เราสามารถยืนได้อย่างมั่นคง หรือสติปัญญาของเราที่ มั่นคง เป็นแก้วเปล่าจริงที่ได้รับรู้ เรียนรู้หลายๆอย่าง แต่สามารถกลั่นกรองน้ำที่จะเข้ามาในแก้วได้ ไม่ไหลไปตามสภาวะต่างๆที่เข้ามา แต่เรียนรู้เป็น อยู่เป็นนะคะ เป็นช่วงชีวิตใหม่จริงๆที่ต้องสร้างความมั่นคงเป็นทางเลือกชีวิต Forking the Road นะคะ เป็นเส้นทางที่คุณจะต้องเลือกแหละ รู้สึกว่าตอนนี้มีทางเลือกหรือเปล่า หรือมีสิ่งที่กำลังอยากจะทำ มันเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง เหมือนลมเปลี่ยนทิศให้ชีวิตคุณได้เข้ามาสู่ เส้นทางที่ใช่ เพียงคุณต้องก้าวผ่านออกมาแล้วก็เลือกที่จะกระทำ มันเป็นสิ่งที่ต้องทำในขั้นตอนถัดไป เนี่ย ผ่านมาแล้วนะคะ ผ่านการเปลี่ยนแปลงมาแล้ว การเปลี่ยนแปลงไม่ว่า เรื่องใดๆก็ตามที่เข้ามา ทุกๆอย่างได้ผ่านไปแล้ว แล้วคุณสามารถเลือกได้ว่าสิ่งที่จะเข้ามา จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นแบบไหน นี่คือช่วงเวลาแห่งการได้รับของขวัญ เหมือนคุณได้รับพรเลยตอนนี้ เหมือนคุณได้รับพรจากจักรวาล จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อครูครูบาอาจารย์ ใช่ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปของเทวดาประจำตัวของคุณ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self หรือที่เขาเรียกกันว่าเทวดาประจำตัว ที่เขาคอยปกปักรักษา คอยชี้แนะแนวทางให้กับคุณ เหมือน คุณร้องขอโอกาสใหม่ๆ หรือเส้นทางที่จะทำให้คุณไปสู่ความสำเร็จ ผ่านกระบวนการการเปลี่ยนแปลงมามากมาย และตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับของขวัญที่แสนพิเศษแล้ว นี่ เป็นการทำงานร่วมกันนะคะ มีหมู่ มีคณะ มีทีม มีไกด์ มีผู้ชี้แนะ มีการทำงาน ร่วมกัน ประสานงาน เหมือนจะเป็นงานนะคะ ที่คุณเลือก แม่หมอจะทำช่องเกี่ยวกับชาวแสงโดยเฉพาะเลยนี่ มันเป็นงานทางด้านจิตวิญญาณที่คุณจะได้ทำ คุณได้มีการปรับเปลี่ยนแก้ไขและกำลังปรับปรุงพัฒนา ไม่ว่าทักษะความรู้ความสามารถตัวเองเพื่อให้ชีวิต เข้าสู่เส้นทาง เพื่อให้การดำเนินชีวิตของคุณไปในไทม์ไลน์ที่ ถูกและใช่ และเชื่อว่าตอนนี้ถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วที่คุณ จะเลือกเส้นทางที่เหมาะสมให้กับตัวเอง เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไพ่นะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์และทุกๆท่านที่มี energy ตรงเข้ามารับชมรับฟัง หรือข้อความใดที่เทวดาของท่านทูตสวรรค์ Higher Self ของท่านต้องการสื่อสาร หรือมีข้อความใดมาบอกกับทุกๆท่าน ขอให้ข้อความนี้เป็นของคุณ มาดูกันนะคะ ก่อนหน้านี้ผ่านการเปลี่ยนแปลงมาแล้ว มากมาย ในการใช้ชีวิตแล้วก็เริ่มปล่อยวาง พอปล่อยวางเนี่ย มันทำให้เราได้เกิดแบบ การเก็บเกี่ยวประสบการณ์ และความกลับเข้ามาในตัวเองและเรียนรู้ว่าเนี่ย ถ้าฉันปล่อยตรงนี้ออกไปอะ ความสมบูรณ์สำเร็จกำลังเข้ามาหา เหมือนคุณได้เรียนรู้แล้ว แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว เปลี่ยนแปลงความคิด เปลี่ยนไว้ด้วย เป็นสิ่งที่ กล้าหาญมากอะ คุณมุทะลุมากอะ คุณเหมือนนักรบอะ ที่ฝ่าฟันทุกอุปสรรคและปัญหามาได้ แล้วก็เติมเต็มตัวเองได้ด้วยตัวเองด้วยนะ นี่เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงจริงๆ เมื่อกี้ energy ของคุณก็มีหมายเลข 13 เหมือนกัน ก็คือ transform มีการเปลี่ยนแปลง มีทางเลือกใหม่ๆ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งทางเลือกแล้วว่าคุณจะออกมาจากความกังวลสับสน ของคุณหรือเปล่า ความเหมือนมันเป็นกับดักอะที่ก่อนหน้านี้ไพ่ที่ขึ้น กับดักที่คุณนั่งบนขอนไม้หรือหอคอย ที่คุณ ไม่ยอมก้าวออกมา มันเป็นแค่กับดักนะคะ ที่ทำให้คุณ ต้องผ่านไปให้ได้ ตอนนี้อยู่ที่ใจคุณแล้วนะ หนักแน่นมากพอไหม มี เทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุณ Higher Self เขาอยากจะบอกว่า มองออกไปให้กว้าง มองให้เห็นสิ่งที่ตัวเองมี มองให้เห็น สิ่งที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นเพียงแค่บททดสอบไหม จมมานานหรือยัง กับสภาวะอารมณ์นี้ มีครูรุครูบาอาจารย์ เพื่อนๆ เหล่าชาวแสง พี่ๆ น้องๆ กัลยาณมิตร ที่ไกด์นำทางท่าน ที่ส่งต่อข้อมูลให้กับคุณน่ะ คุณพร้อมหรือยังที่จะรับ คุณพร้อมหรือยังที่กล้าที่จะเป็นผู้รับ และกล้าหรือยังที่จะออกมาเป็นผู้ให้ ฟังสัญญาณดีๆ อาจจะไม่ได้มาด้วยAngel Number ไม่ได้มาด้วยความฝัน แต่ละท่านนะคะ จะมี เขาเรียกว่าไงอะ การสัมผัสที่ต่างกันในการรับรู้ถึง Higher Self สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา ครูครูบาอาจารย์ นำทาง คุยเข้าไปภายในเลยค่ะ ว่าตกลงไปเลย ว่าสายสัญญาณที่คุณจะได้รับอะขอมาจากช่องทางใด แต่ถ้าคุณได้ฝึกทำสมาธิและจิตสัมผัสของคุณนิ่ง ญาณทัศนคติของคุณนิ่ง ปล่อยชิล ปล่อยสบาย ปล่อยโฟลว์ ปล่อยลื่นไหล กราวดิ้งกับธรรมชาติ อาบน้ำสดใส ชีวิตสดใสร่าเริง ช่วงเวลาที่เบาสบายแบบนั้นแหละค่ะ ข้อความมันจะมา ไม่ใช่ตัดออกจาก mindset ตัวเอง ตัดออกจากหัวตัวเอง ว่าโอ้ยเนี่ยจิตปรุงแต่ง จิตปรุงแต่ง ฟังดีๆค่ะ อย่าไปยึดกับความว่าง แต่ก็ไม่ได้ปล่อยให้อะไรก็ตามที่เข้ามา สายสัญญาณอะ มาให้คุณทั่วเลยนะ บางทีเลข Angel Number อะเป็นตัวเลขที่ง่ายที่สุด ให้หมอเห็นเลข 1111 โอ้โห 3 ปีได้ แล้วก็จะค่อยๆเข้ามา ก็ศึกษา ก็เรียนรู้ แม่หมอมีส่ง มีทำคลิปไว้ด้วย ในช่องนะคะ ว่าสัญลักษณ์ตัวเลข ต้องดูนะคะ มีซ้ำกัน3 หรือซ้ำกัน4 ความหมายก็จะต่างกันแหละ แล้วต้องดูว่าความหมายไหนที่ใช่สำหรับเรา เพราะว่าบางความหมายฟังไปแล้วมันไม่ใช่ มันไม่ตรง ก็แปลว่ามันไม่ใช่ มันจะมีแค่คำบางคำ ท่อนบางท่อนที่เป็นของเราจริงๆ แล้วมาดูกันว่าเทวดาประจำตัวอยากบอกว่าอะไร อยากให้คุณ แม่หมอจะพูดว่าไงดีอะ ออกมาจากสิ่งที่คุณกำลังยึดติดอยู่ มันมีบางอย่างที่คุณยึดติดแล้วคุณยังไม่ได้ก้าวออกมา แม่หมอพอเข้าใจแล้ว เดี๋ยวขอเปิดอีกหน่อยนะคะ แม่หมอมอง นะ มันมีบางช่วงบางเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณน่ะเจ็บปวดเหลือเกินกับสิ่งที่คุณได้ผ่านมา มันรู้สึกมืดบอด แต่อยากจะบอกว่ามันจบลงแล้วนะ กับสิ่งที่คุณได้เผชิญ บททดสอบ มันมีมาเรื่อย แต่คุณได้ผ่านมันไปแล้ว มองให้เห็นนะสิ่งหนึ่ง คุณผ่านมันมาแล้ว คุณมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว เพราะคุณตัดสินใจที่ได้ก้าวผ่านออกมาจากความท้าทาย แต่สิ่งหนึ่งที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่ท่านอยากบอกก็คือ ให้คุณปล่อยวาง สภาวะอารมณ์ที่ผ่านเข้ามา สิ่งที่คุณยึด สิ่งที่คุณถือ สิ่งที่คุณจะทำ การที่คุณได้ออกมาเป็นผู้ให้ ให้ความรู้ คุณอาจจะเกิดความคาดหวัง ในสิ่งที่คุณกำลังดำเนินอยู่ คาดหวังว่าจะมีคนมา มันเป็นเรื่องทรัพย์ด้วยเหมือนกัน ในด้านนี้ แต่แม่หมออยากจะบอกว่า เมื่อคุณได้เป็นผู้ให้อะ จักรวาลอะ เขาจะส่ง ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ชีวิตคุณต้องการมาให้เอง อย่าไปปิดกั้นตัวเองว่ามันจะต้องมาจากช่องทางที่คุณทำ อย่างสมมติว่า ช่องทางอย่างแม่หมอลงในโซเชียลก็ต้องคาดหวังกับ สิ่งที่จะเข้ามา มันทำให้คุณเกิดทุกข์ เพราะคุณไปโอบ ไปยึด ไปติดกับสิ่งที่คุณทำว่าคุณทำมันมาหนักแล้วอะ คุณต้องได้สุขสบาย ใช่ มันสุขสบาย แต่มันดูที่เจตนาและจิตใจของคุณด้วย เพียงคุณปล่อยวางสิ่งที่คุณยึด หากคุณยึด คุณลองมองให้ดีว่าสิ่งที่คุณทำ มันง่ายกว่าใครหลายๆคนไหม บนเส้นทางที่คุณเดิน พอคุณได้เข้ามาถูกทางนะคะ พอคุณได้ดำเนินมาถูกทางใน เขาเรียกว่าไงอะ ในแผนที่คุณลงมาเนี่ย ว่าจะมาทำเนี่ย มันจะฟู มันจะไหล เพียงให้คุณมองให้ชัด วางให้เป็น และลงมือทำเท่าที่คุณทำได้ ความอุดมสมบูรณ์จะเข้ามาหาคุณ ก็จริงที่คุณจะต้องใช่ที่คุณจะต้องมี สัมพันธ์ที่ดีกับเรื่องการเงิน แต่ลืมมาดูแลตัวเองด้วยนะคะ อย่าคิดมากเกินไป ปล่อยวางกับสิ่งที่ตัวเองทำ ปล่อยวางกับเส้นทางที่คุณกำลังมองไปข้างหน้าว่าคุณจะก้าวออกมา ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากพันธนาการทั้งปวงที่เหนี่ยวรั้งคุณไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า คุณไม่ได้ก้าวไปแค่ก้าวเดียว แต่คุณจะเดินต่ออย่างไม่หยุด เหนื่อยแค่พักและก้าวต่อไป มองให้กว้างค่ะ สิ่งที่คุณทำมันเป็นการหว่านพืชแล้วรอเก็บเกี่ยว หว่านเมล็ดแล้วรอเก็บเกี่ยว มองให้ออกนะคะ และที่สำคัญเมื่อคุณเดินมาในจนถึงตรงนี้แล้วอะ จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่า คุณจะต้องกลับมาดูแลความรู้สึกตัวเองด้วย กลับมาฝึกหมั่นทำสมาธิ กลับมาภายใน นะ กลับมา ดูสภาวะอารมณ์จิตใจ ต้องคอย ต้องคอยกลับมาฝึกฝน ตัวเองให้เป็นอิสระ จากพันธนาการทั้งปวงที่เข้ามา <laughs> พูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้กลับเข้ามา เขาก็กลับเข้ามาจริงๆ คุณจะต้องกลับเข้ามาเรียนรู้ กลับเข้ามาทำสมาธิ กลับเข้ามารับฟังเสียงภายใน เสียงที่ชัดเจนที่สุดอะ คือเสียงจากภายในของคุณนะ คุณรู้ไหม เนี่ย ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ ไม่ยึด ไม่ติดอะไร มีอารมณ์สุขสดใสกับทุกๆสภาวะ อย่าไปกังวล กับอารมณ์หลายๆอย่างอะ อย่าไปยึด อย่าไปติด ปล่อยวางเนี่ย ออกมาได้แล้ว ออกมากับสิ่งที่แบกไว้ ก้าวออกไปเลย เนาะ โบกมือลาเลย บ๊ายบาย ไม่เอาแล้ว ออกเดินทางได้แล้วค่ะ ออกเดินทางได้แล้ว เข้าใจค่ะ พอ เดี๋ยวแม่หมอจะอธิบายให้ฟัง รู้สึกได้ถึงช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง พอคุณได้ ทำหน้าที่ของคุณแล้ว ตอนนี้สภาวะอารมณ์ที่กำลังจะได้เจอ แม่หมอสัมผัสได้ถึงคู่นะ คู่รัก คู่ Soulmate คู่ที่มีพันธสัญญาต่อกัน คู่ที่จักรวาลจะให้มาทำงานร่วมกัน คุณมี คู่ ที่จะออกมาร่วมสร้างไปกับคุณ ครอบครัวทางจิตวิญญาณที่เขากำลังจะมาช่วยคุณ เทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่าให้คุณปล่อยวางสิ่งที่คุณยึดติดก้าวออกมาเผชิญสู่ความท้าทาย แล้วเมื่อคุณปรับสภาวะอารมณ์ให้มีสภาวะจิตที่สดใส เบาสบาย ก้าวต่อไปของคุณที่จะต้องออกมาที่แม่หมอบอกให้ออกมา คุณจะได้เจอ กับครอบครัวทางจิตวิญญาณ อาจจะเป็นกัลยาณมิตร อาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นครูครูบาอาจารย์ และอาจจะเป็นถึงคนรัก คู่ของคุณที่จะมาร่วมสร้าง ในมิตินี้ด้วยกัน มาเป็น แม่หมอไม่ได้มองเห็นว่าเขาจะมากระเทาะ แต่เขามาช่วย สร้าง ช่วยร่วมทำภารกิจอะแม่หมอมองว่าคุณเจอคู่แล้วนะ แล้วผ่านกระบวนการกระเทาะอัตตาอีโก้กันมาแล้ว แล้วตอนนี้ก็คือ ได้เวลา ทำงาน ช่วงนี้สังเกตได้ไหมคะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากเลยในโลกของเรา ไม่ว่าจะสภาวะ อากาศดาวย้ายและทุกสิ่งทุกอย่างบางอย่างเกิดขึ้นอย่างที่เราไม่ได้คาดหวังไว้ ไม่ได้ สมมติว่าเราวางแผนไว้เนี่ยชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปตลอดเลย แม่หมอสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาอย่างรวดเร็ว แบบไม่ได้ตั้งตัว จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาไกด์ เขาเร่งกระบวนการเหล่านี้มาก เพื่อให้เราเข้าสู่เส้นทาง แล้วก็ปล่อยไหล ไปกับ ความสุขสงบภายในใจและสิ่งที่เข้ามาทำให้เรารู้สึกมี passion กับสิ่งนั้นจริงๆที่จะทำ และออกแบบความ เป็นตัวของตัวเอง ออกมาสู่สังคม สู่พี่น้อง สู่จักรวาล ให้เขาได้รับรู้ ว่าสิ่งที่เราได้รับมาเราถ่ายทอดออกมาเป็นแบบไหน ฟังพอเข้าใจในสิ่งที่แม่หมอพูดไหมคะ <laughs> แม่หมอก็พยายามกลั่นกรองกับสิ่งที่แม่หมอสัมผัสได้จากหน้าไพ่สารที่แม่หมอสัมผัสได้จากหน้าไพ่ ไม่ได้ให้มัน มากหรือน้อยเกินไป แต่เป็นสิ่งที่รับรู้ได้และสัมผัสได้จากณเวลานั้นๆหรือช่วงเวลานั้นๆสัมผัสได้ถึงพลังงานนั้นๆที่ผู้คนได้เข้ามาและอ่านพลังงานเนี่ย จากหน้าไพ่ ผ่านหน้าไพ่พลังงานผ่านหน้าไพ่และอธิบายออกมา เนี่ยแหละค่ะภารกิจของแม่หมอผู้ส่งสาร ไปเลยค่ะออกเดินทางไปเลยค่ะ ชาสุโกถึงเวลาแล้วนะ ว้าวแม่หมอ ชอบไพ่ใบนี้จัง ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ก้าวไปสู่ประตู ที่จะนำพาคุณ ส่องสว่าง แสงของคุณ ให้โลกได้รับรู้ เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันจะมีความโชคดีเกิดขึ้น เป็นเรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัว เหมือนกับตอนแรกที่บอกว่าคุณจะได้ของขวัญ แม่หมอมองได้ถึงว่าคุณจะได้เจอคู่เจอกัลยาณมิตรหรือเจอคนที่เข้ามาปัดกวาดความ รู้สึกของคุณได้เลยค่ะ ความรู้สึกความคิดให้เป็นอิสระ จากทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ยังไงคู่คุณก็มานะแม่หมอ สัมผัสได้ฟังสายสัญญาณดีๆค่ะมันมี เมสเสจหลายๆอย่างที่เข้ามา ที่ทำให้ ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่น่าคาดฝัน คุณจะได้เปลี่ยนแปลงอย่างไม่คาดคิดเลยอะ แม่หมอคิดจะทำคลิป การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะแต่เอาเป็นสารจากจักรวาล สารจากเทวดาประจำตัวว่าท่านอยากจะบอกอะไร แต่สิ่งที่ได้มันคือการเปลี่ยนแปลงของคุณที่คุณจะได้รับ ปลดล็อกตัวเองค่ะปล่อยวางสิ่งที่ถือและยึดอยู่ความเชื่อเดิมๆสิ่งเก่าๆความรู้สึกว่าโอ๊ยทำหนักเหลือเกินหรืออะไรเงี้ยวางลงก่อนก็ได้ จัดระเบียบใหม่ เคลียร์พลังงานลบๆออก แล้ว สร้างสรรค์ฝึกสมาธิถ้าแม่หมอมองโทนสีก็คือให้ฝึกสมาธิก่อน แล้วก็ทำจิตใจให้เบิกบาน แล้วหลังจากนั้นอะสัญญาณแล้วก็ทรายต่างๆจะเข้ามา เมสเสจต่างๆข้อความต่างๆจะผุดเข้ามา ใน ความรู้สึกอะแม่หมอจะบอกว่าความคิดและความรู้สึกมันผสานกัน แล้วมันแบบว่าดีดนิ้วเลยอะใช่คำตอบนี้แหละ อันนี้แหละอันนี้แหละใช่เนี่ยมันมาแบบเนี้ย <laughs> ปิ๊งแวบ สภาวะปิ๊งแวบ เนาะ หวังว่า กัลยาณมิตรทุกๆท่านจะเข้าใจในสิ่งที่ ฟางได้พูดและฟางได้สื่อสารแม่หมอชื่อฟางนะคะถ้าใครได้ฟังคลิปแรกๆแม่หมอจะเคยบอกไว้ แม่หมออยากจะเปลี่ยนคำพูดตัวเองว่าจากคำพูดว่าแม่หมอเป็นชื่อตัวเองแทน แม่หมอรู้สึกจะใช้ว่าฟางรู้สึกว่ามันสนิทมากกว่าแล้วฟางรู้สึกว่าฟางได้พูดกับเพื่อนจริงๆ ฟางได้พูดกับเพื่อนพี่ๆน้องๆ จริงๆฟางได้ทำในสิ่งที่ฟางต้องการแล้ว ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมายังไง ยอมรับ และจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ในการสื่อสารและก็ ออกแบบ ความสุขของตัวเอง แม่หมอคิดแม่หมออีกแล้ว ฟางคิดจะทำอันนี้ ทำ รายเดือนเดี๋ยวเหมือนประมาณว่าดวงรายเดือน แต่จะ ยังคงเกี่ยวกับจิตวิญญาณอยู่ด้วย ว่าสภาวะภายในรวมเดือนน่ะเป็นยังไง ของชาวราศี ตอนนี้ก็กำลังเจาะลึกไปในแล้วแต่ข้อมูล เพราะว่าเอาจริงๆแล้วไพ่อ่ะเขาน่าหลงไหลจริงๆค่ะ อันนี้แม่หมออีกแล้วฟางขอนอกเรื่องจากข้อมูลที่ได้รับมา เหมือนต้องการกระจายอะ <laughs> ถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้ก็ขอ ความคิดเห็นหน่อย เพราะว่าอยากจะทำตรงนี้ แล้วก็ คิดว่าจะทำเกี่ยวกับ เริ่มราศีไปเลย ไล่12ราศีไป แล้วก็ดูในเดือนนั้นๆว่าสภาวะเป็นยังไง แล้วคุณจะต้องจัดการยังไง กับไม่ว่าทางเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพ เพื่อให้ใช้ชีวิตได้โฟลว์ขึ้นง่ายขึ้น ก่อนหน้านี้ฟางได้มาทำเป็น pick a deck pickacard เกี่ยวกับพลังงานรายวัน แต่ด้วยเนื่องฟางเอง มันเหมือนเราใช้พลังงานมากด้วย แล้วก็ ช่วงก่อนหน้านี้ฟางได้มีงานอื่น งานที่ยังทำอยู่ ที่จะต้องมีการเดินทางด้วย แล้วก็มาทำด้วยเลย รู้สึกว่าไม่ทัน ต่อการทำในทุกๆวัน และคิดว่าการทำ แต่ละราศีจะเป็นอีก ข้อความหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆ พี่ๆ และ กัลยาณมิตรทุกท่าน ได้เข้ามารับชมย้อนหลังกันได้ เพราะนั่นจะบอกถึงสภาวะ ในช่วงนั้นๆของทุกๆท่าน ฟางก็จะเร่ง เท่าที่ฟางทำได้ ฟางจะทำเต็มที่ เพราะฟางรู้อยู่แล้วว่าการที่ มืดบอดเป็นยังไง ฟางก็ผ่านมาเหมือนกัน แล้วพอฟาง ปล่อยแล้วชีวิตเป็นยังไง ฟางก็ผ่านมาเหมือนกัน แล้วมันไม่ได้จบแค่นี้ มันไปอีก มันไปต่อ มันไปเจอเรื่องนู้นอีก มันไปเจอเรื่องนี้อีก แต่ถ้าปล่อยโฟอะ อะไรล่ะจะเข้ามาจัดการได้ เพราะอะไร เพราะนี่คือความบททดสอบ ถ้าไม่เจออะไรมากมาย จะเอาประสบการณ์ที่คุณออกมาจากสิ่งนั้นน่ะ มาบอกได้ยังไง คุณจะต้องเอาประสบการณ์จริง แม้สิ่งที่เรียนรู้มามันจะมากมายแล้วก็จริง แต่ใดๆแล้วสู้ประสบการณ์จริงและอารมณ์จริงๆที่ผ่านณจุดๆนั้นมาไม่ได้จริงๆ เนี่ยแหละค่ะ ลูกรักพระเจ้า <laughs> ลูกรักจักรวาล คุณจะต้องเจออย่างเงี้ย เยอะหน่อย วันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ด้วย เป็นไกด์ในการทำในครั้งต่อๆไป ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับฟางด้วยนะคะ แล้วฟางได้ทำคลิปช็อตหลายๆช่องแพลตฟอร์มเหมือนกัน ขอบคุณที่ร่วมทางกันมาจนถึงตอนนี้ และ จะเป็นไกด์ให้กับเพื่อนๆทุกท่านแบบนี้ต่อไปตลอดไป ยินดีมากๆค่ะที่ได้ร่วมทาง ยินดีมากๆค่ะที่ได้รู้จักกัน ขอบคุณค่ะ